นี่คือแผงโซลาร์เซลล์นะคะผู้ชม สำหรับตั้งไว้เพื่อข้าวนาปรังนี่แหละ นี่ก็หนองหนึ่งสำหรับเอาน้ำไปใส่นา ไป ตาขับไป <laughs> ตาพาสำรวจนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ไม่รู้จะถึงได้ตอนไหนนะ น้ำอันนี้ก็แห้งลงไปเยอะแล้ว เพราะว่ารอบพื้นที่เราคือทำนาปรังหมดเลยค่ะผู้ชม พวกนี้ทำมาก่อน หว่านก่อนก็จะงามแล้วนะคะ น้ำก็จะหมดไปก่อนแล้วนะ นี่ค่ะ น้ำสำหรับข้าวนาปรังนะคะ นะคะ เป็นหนองที่ <laughs> หลายเจ้าหลายพื้นที่ก็ทำนาปรังนะคะ มีพื้นที่ข้างเคียง พื้นที่ข้างเคียงซึ่งทำไปก่อนแล้วนะคะ ข้าวก็พร้อมจะ ไม่นานก็ได้เกี่ยวแล้วนะคะ อันนี้หว่านเขาเรียกว่าทำก่อน ระยะเวลาก็จะเร็วกว่านะคะ ก็คือพร้อมออกรวงแล้วฝั่งนี้นะคะ ซึ่งก็คือน้ำจากตรงนี้ ส่วนของแอดกล้าพาไปอยู่โน่นนะคะ ซึ่งยังเขียวค่ะ ยังเขียวยังรอเวลา ขอให้น้ำตรงแหล่งนี้ให้พอเพียง หวังว่านะคะ หวังว่าจะพอนะคะ คุณตา แรงงานจากคุณตานี่แหละค่ะ มาสำรวจให้ มาดูแลให้กับน้องๆ นะคะ ด้านบนนะคะ ผู้ชม ผู้ชม ตรงนี้ไม่งามเลยค่ะ เหลือง ไม่งาม ไม่แน่ใจว่าเพราะขาดน้ำมานานหรือว่าไม่มีปุ๋ยนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ค่ะ ทางแถบนั้นจะเขียวนะคะ เนาะ ฝั่งนี้เหลือง โอ้ย จะฟื้นฟูทันไหมนะคะ ต้องให้ปุ๋ยเป็นการเร่งด่วน โอ้ มุมนี้งามนะคะ มุมนี้อาจจะเป็นที่ลุ่มกว่านะคะ นะ น้ำก็ขังเยอะหน่อยนะคะ ข้าวก็จะงามหน่อย ตรงนี้นะคะ นี่นะคะผู้ชม <laughs> ปีแรกของการนำร่องหน้าข้าวนาปรังค่ะ ดูช่วงกลางนะคะ ตรงนั้นน้ำจะไม่ค่อย คือขังอาจจะขังน้อยนะ ขังไม่ถึงอะ่ะ คือน้ำอาจจะแบบมีน้อยนะคะ ตรงนี้ถือว่าไม่ขาดน้ำแล้วกันตรงนี้นะคะ ต้นข้าวก็จะสูงใหญ่หน่อยนะคะ นี่นะคะผู้ชม นำร่องแล้วค่อยๆปรับกันไปนะคะ ว่าจะยังไง ปีแรกนาปรังอิสานนะคะ ถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อได้ไปศึกษากันนะคะ ว่าใคร โอ้ มีบางที่ <laughs> บางต้น บางต้นค่ะผู้ชม บางต้นออกรวงแล้ว หรือว่าจะเป็นพันธุ์อื่นหลงมานะคะ ออกรวงอยู่สองสามต้นเล็กๆเนี่ยนะคะ เทียบกัน <laughs> พื้นที่ข้างเคียง เทียบกันหญ้า แล้วก็พื้นที่ว่างเปล่านะคะ นี่แหละค่ะผู้ชม เราจะพยายามทำนาปรัง จากโซลาร์เซลล์นะคะ ให้ดูนะคะว่ามันจะมีผลผลิตเป็นยังไง รออีกสักเมษายนนะคะ จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกที ข้าวนาปรังอิสานค่ะผู้ชม นี่นะคะ ปีแรกค่ะ ปีแรกนะคะ ปีแรกที่ทำก็จะประมาณนี้ โอ้ นำร่องก่อนนะคะ จะได้สวยแค่ไหน เนื้อที่ประมาณ 4 ไร่ไหมคะ โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ น้ำไม่พอหรือเปล่า โอ้ โอ้ ถี่นะ เอ้ย ถี่อยู่นะคะ แต่เป็นข้าวที่ไม่ได้ต้นสูงเนาะ พันธุ์อะไรเนาะเนี่ย หอมมะลินาปรังอิสานนะคะ หนองธรรมชาติค่ะผู้ชม หนองธรรมชาติเริ่มแล้งเริ่มแห้งแล้วเหมือนกันเนาะ โอ้ ล้อมรอบด้วยนาปรังนะคะผู้ชม นาปรัง นาปรังค่ะ แถวนี้เป็นแหล่งนาปรังอิสานนะคะ นำร่อง เนี่ยค่ะ จั่น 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 วิถีชาวบ้านยังมีจั่นอยู่นะคะ จั่นดักปลา อ๋อ นี่ก็ดงข้าวโพดนะคะ <laughs> ถามชาวสวน <laughs> ชาวสวน ชาวสวน ข้าวโพดนี่กี่เดือนละ จะเกี่ยวยัง
ข้าวโพด 2 เดือน
2 เดือน
2 เดือน
ยังไม่ออกฝักใช่ไหม ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะคะผู้ชม อ่ะ ต่อจากนาข้าวก็มาเป็นข้าวโพดนะคะ แหล่งน้ำก็จากตรงนี้แหละค่ะ วิถีชีวิตบ้านนอก ยังอยู่นะคะ ตื้นเขินขึ้นมาบ้าง จากการใช้ชีวิตแบบบ้านๆ นี่ค่ะ ข้าวโพดนะคะ 2 เดือนแล้วนะคะนี่ เริ่มจะออกฝักแล้วนะคะ ที่จะพาดู ฝัก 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 เป็นไง เป็นไง งาม ถือว่างามนะคะเนี่ย ข้าวโพด ดินที่นี่เป็นดินเหนียวค่ะผู้ชมนะคะ ปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วนี่งามมากๆ เลยนะคะ ผลผลิตดีค่ะ ข้าวก็งามนะคะ แต่ปีนี้ทำนาปรังปีแรกก็อาจจะยังปรับพื้นที่ไม่พอดีก็เลยยังไม่เข้าที่นะคะ ข้าวโพดนี่ทำมาทุกปีนะคะ ถือว่างามนะคะ ข้าวโพด นี่นะคะ ชีวิตบ้านๆ เหมือนเดิม พื้นที่ตรงนี้ลุ่มกว่าทุกที่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้งามเลยนะคะ จัดว่างาม เป็นที่น่าพอใจ <laughs> นะคะ อันนี้ทำมา 3 ปีแล้วนะคะ นี่ปีที่ 3 ของน้องชายนะคะ อันนี้ก็โอเคนะคะ เป็นที่ที่ถือว่าลุ่มกว่าทุกจุดแล้วนะคะ ข้าวก็จะงาม แต่การผันน้ำจากห้วยนั้นก็ใช้อะไรนะ ระยะทางไกลอยู่นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ สำหรับจุดนี้ นะคะ ท่อน้ำมาจากโซลาร์เซลล์นะคะ เข้าไปนี้ นี่ค่ะ ขอให้ข้าวได้ <laughs> มีน้ำถึงออกรวง ถึงได้เก็บเกี่ยวนะคะ คาดหวังกันไว้แบบนั้นเนาะ ผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะ แหล่งที่มาของน้ำ ฝังท่อมาตรงนี้ จากหนองนี้เนอะ หนองนี้ก็เริ่มแห้งแล้งกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพานำไปดูร่องที่มาของน้ำนะคะ พ่อ <laughs> คือถ้ายืนตรงดี
<laughs>
นาปรังงามอยู่บ่นี่
งาม
งามบ่
งาม สุดงามปานนี้
โอ้ บ่ สิได้เกี่ยวอยู่บ่นี่
งาม ได้เกี่ยวกับน้ำพอ
โอ้
น้ำจะ
พ่อ พ่อว่าน้ำสิพออยู่บ่ ความหวัง
น้ำนี่อาจสิบ่อยากพอคักเลย
บ่
คันอย่างนี้มันมานแม่นอยู่ มันมานบ่
ต้องรออีกบ่ ต้องมีน้ำ
ฮอดเพ่งนี่มันสิบ่บกบ่ฮอดน้อง มื้อนี้ก็ได้ค่ำแล้ว
โอ้ พ่อลงไปย่ำเฮ็ดหยัง
แก่นอยู่เด้
ไปย่ำดูเพื่ออะไร ย่ำเบิ่งความหนาของน้ำบ่ ความสูงของน้ำ
น้ำสิได้
ถึงตาตุ่มอยู่บ่
จังหวะนี่คือ น้ำสิพอบ่ พอนะ คันได้ซ้ำนี่คู่มื้อ
บ่ อ๋อ ถ้าน้ำขังซ้ำนี่ทุกวันสิดีบ่พ่อ
เออ ซ้ำนี่คู่มื้อมันจังถอก
อ๋อ
มันสิกลมเลยเด้ แนวเมืองเขา กลมนี่มันก็ม่านทนตัว อ๋อ มันกลมเลยตัว มันสิอยู่โลด โอ้ย กลมแล้ว กลมแล้ว พวก
โอ้ ถ้ากลมแล้วก็สิ
จักหน่อยมันก็ถอกแล้ว
มันก็สิตั้งท้องบ่บาดนี้
เออ มันต้นมันใหญ่เด้ ต้นม่วน อ๋อ บ่ปานใดแล้ว ต้นมันน้อยเนาะ
เออ เออ
มันงามแบบนี้เบิ่งกลม
โอเคค่ะ ผู้ชมรอดูนะคะ ว่ามันจะงามได้ผลผลิตเท่าไหร่ปีนี้ จากคุณตาชาวนาตัวจริง <laughs> เสียงจริง สวัสดีค่ะ